ครับผมก็สวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้องสุภูสุขคน กลับมาพ้อกันนะครับ กับอีก เอ่อคลิปหนึ่งนะเป็นสูตรเด่นล่างที่มันยังเข่าต่อนะครับ มันก็เข่ามาหลายงวดแล้วล่ะตั้งแต่งวดเก้าแปดห้าเจ็ด เก้าแปดห้าเจ็ดนะครับ ยังอ่ะเข่ามาเข่ามามาหลุดอยู่สองงวดแล้วมันก็กลับเข้ามาเดินต่อนะครับ สูตรนี้ก็คือ หน่วยบนบวกหน่วยล่างซื่อๆเด้อหน่วยบนบวกหน่วยล่างนะครับงวดมหันได้ห้าหกเจ็ดอยู่ ออก ห้าหกเนาะ เลขล่าง กะ ยังเดินต่อนะครับ จะพยายามสรุปจักเอาอิหยังดอกมาให้พี่น้องเบิ่ง นะเดี๋ยว งวดก่อนมันอ่า เจ็ดศูนย์ บนออกเจ็ดศูนย์ข้างล่างออกศูนย์ห้าเนาะหน่วยบนบวกหน่วยล่างซื่อๆนี่ไหม หน่วยบนบวกหน่วยล่าง <coughs> งวดนี้ หน่วยบนคือเจ็ดนะครับ หน่วยบนก็คือเลขมันสุดกระดาษเอาเขียนใส่นี่ละ เจ็ดแปดเจ็ดหน่วยบนคือเจ็ด บวกหน่วยล่าง ก็คือหก เท่ากับสาม สอง สอง สาม สี่ ห้านะครับงวดนี้มันสิเรียนอยู่สอง สาม สี่ ห้า เบิ่งว่ามันสิมาบ่นะครับมันก็เป็นสูตรเก่านั่นละ สอง สาม สี่ ห้าเดี๋ยวผมสิมาใส่นี่ไว้ นะ สอง สาม สี่ ห้า ที่แน่ๆเห็นชนกันแล้วนะครับ ชนกันกับไอ้สองสูตรก่อนนะ อันนี้ชนที่ห้ากับหกนะสี่ ห้า หก แสดงว่าสาม สี่ ห้า หกคุณเด้สาม สาม สี่ สี่ ห้า ห้าอันนี้หกกับหกชนกันสาม สี่ ห้า หกคือตัวเด่นนะ เดี๋ยวเขาจังไปอันนั้น อันนี้ก็อีกสูตรหนึ่งนะแต่ว่าไอ้สูตรประกบผมที่เอามาประกบให้นี่มันบ่เข้านะครับสูตรนี่ สูตรสีชมพูนี่มันบ่เข้านะปกติมันก็เข้าเข้ามานะ <coughs> ที่ว่าออกศูนย์ห้ามันก็จับได้ห้าศูนย์นะ ออกเจ็ดสามก็จับได้อยู่เจ็ดสามงวดว่าหันประกบออกมาแล้วมันได้หกหนึ่งหกสองหกสาม นะมันบ่ฮอดหกห้า แต่ว่าสูตรหลักสูตรนี่สูตรสีน้ำเงินนี่มันยังเข้านะครับห้าบวกสองนี่ เดี๋ยวเบิ่งสูตรมันก่อน สิบข้อหนึ่งบวกสองคงที่ สิบข้อหนึ่งบวกสองคงที่บ่แม่นผมเฮ็ดให้เบิ่งแล้วบ่เดี๋ยวเปิดเบิ่งอันนี้ก่อน อ๋อ สิบข้อหนึ่งบวกสองของที่ลงให้ไปแล้วนะครับได้ห้าหกเจ็ด ห้าหกเจ็ดก็คือสูตรนี้ นะ สูตรนี้ที่ว่าได้ห้าหกเจ็ดก็คือสูตรนี้นะครับผมประกบกันกับสูตรนี้ให้เบิ้งมันชนกันที่ห้ากับหก เพราะฉะนั้นไอ้ห้าหกเจ็ดนี่สิบ่ลง <coughs> เอาศูนย์หนึ่งหกสูตรนี้คือการสูตรนี้ก็จับประกบนะ ตัวประกบบ่มานะครับมาที่เลขหกตัวเดียวได้หกสองหกสามหกสี่บ่ฮอดหกห้าคือเก่า นะห้ามันนี่ อันนี้สูตรสีน้ำเงินนี่มันยังเข่านะได้ศูนย์หนึ่งหกศูนย์หนึ่งหก สูตรสีน้ำเงินบ่แสนบวกสิบบนเนาะ เดี๋ยว แสนก็คือหนึ่งนะครับ แสนบวกสิบบนก็คือหนึ่งบวกแปดเนาะวันนี้ได้หนึ่งบวกแปด เดี๋ยวเขียนใส่นี่ละเอาหนึ่งบวกแปด หนึ่งบวกแปดก็คือสูตรนี้เด้อ หนึ่งบวกแปดเท่ากับเก้า เก้าเท่ากับสี่ได้แปดเก้าสี่นะครับสูตรนี้ไป ไปจากหมู่เลยแปดเก้าสี่ แปดเก้าสี่ <coughs> เดี๋ยวมาเขียนใส่ สูตรที่สี่ แปดเก้าสี่ สี่ซ้นกันอยู่ที่สามสูตรนะครับ หนึ่งสองสามสี่นี่ซ้นกันอยู่สามสูตรนะ แล้วก็ หนึ่งสองสามเลขห้ากับซ้นอยู่ที่สามสูตรนะครับหนึ่งสองสาม แต่ว่าคันไอ้ผมไอ้ เฮ็ดจังซี่พี่น้องกับบ่นั่นนะลองเอา ลองเอาสูตรนี้ ประกบกับสูตรนี้เบิ่ง นะครับ หรือว่าสิคัดเอาแต่ตัวเด่นหรือว่าเอาสูตรนี้ประกบกับสูตรนี้นะลองประกบก่อนลองเบิ่ง นะ <coughs> ว่ามันสิได้ตัวใดนะครับ ที่นี่ ได้ตัวเด่นมา ผมรู้อยู่ได้ว่าพี่น้องได้เลขอ่า นั่น เลขวิ่งบ่เลขวิ่งจะมีถ้าวิ่งนะ วิ่งล่างนะครับหนึ่ง เจ็ดแล้วก็สามตัวนะหนึ่งเจ็ดสามเป็นเลขวิ่งล่างนะครับ วิ่งแต่ละสูตรละสูตรนะนะได้หนึ่งเจ็ดสามนะครับ หนึ่งเจ็ดสาม แต่สามนี่บ่เด่นปานใดแต่ว่ามันก็มีอยู่สองสูตรอยู่นะ ก็คือนี้นะครับ สาม หรือว่าเจ็ด สูตรนี้อาจจะหลุดบ่ นะอาจจะเป็นเจ็ดสามสามเจ็ดนี่บ่ ว่าสูตรนี้เขานี่สูตรนี้เขานี่สูตรนี้เขานี่แต่ว่าเด่นสองสูตรมันก็ส้นที่ห้ากับหก ส้นก็อย่าว่ามันมาเด้อพี่น้องเอ้ยพี่น้องก็เห็นอยู่ตัว หลายๆสูตรหลายๆช่องหลายๆอาจารย์กันตัวส้นมันก็บ่ได้หมายความว่ามันสิมานะ ตัวส้นมันก็ได้เขาก็คัดเฉพาะตัวเด่นอ่าสมมุติว่าวิ่งได้วิ่งหนึ่งวิ่งเจ็ดวิ่งสามนะ สามเจ็ดเจ็ดสาม เป็นไปได้นะครับ สูตรนี้อาจจะรุดบ่ หรือบ่สั้นเดี๋ยว ผมเอาแต้มมาให้เบิ่งก่อนแต้มนะครับ แต้มเฮ็ดไว้ใส่ละแต้ม อันนี้สูตรนั่นแหละที่ว่าส้นหากับหกหากับหกนะครับแต่ว่าสามก็อยู่ในสูตรนี้อยู่ ห้ากับหกห้ากับหก แต้มล่างนะครับ เดี๋ยวเอานี่ขยับออกไป อันนี้เป็นแต้มล่างนะแต้มล่างนี่ก็ สิบบนบวกหน่วยบนบวกหน่วยล่างนะเอาสิบบนบวกหน่วยบนบวกหน่วยล่างนะครับ มันก็สีมั่วๆแน่ละเห็นอยู่ดอกว่ามันตัวน้อยแน่เนาะมันก็ผิดไปงวดนึง นี่งวดนี้ผมว่าสิเอาลงให้เบิ่งแต่ว่ามันผิดพอดี นะที่ว่าออกศูนย์ห้า แต่มันก็กลับมาเข้างวดบางหันก็เลยเอามาลงให้เบิ่งนะครับ ได้สองหนึ่งศูนย์เก้าแปดนะให้ลดนะครับ สิบบนบวกหน่วยบน บวกหน่วยล่างนะครับสูตรมันนะ นี่เด็ สิบบนนะครับ บวกหน่วยบนบวกหน่วยล่างก็เจ็ด อ่าแปดเจ็ดหกนะงวดนี้ก็ได้ แปดเจ็ดหกแปดกับเจ็ดเป็นสิบห้าหกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดได้หนึ่งหนึ่งเข้าลดเด้สูตรนี้หนึ่งศูนย์เก้าแปดเจ็ดนะครับคือแต้มของมัน หนึ่งศูนย์เก้าแปดเจ็ด พี่น้องก็ลองไปเฮ็ดเบิ้งนะครับลองไปทำดูนะ เอ่อ นั่นละ สิบบนนะครับ เนี่ย สิบบนบวกหน่วยบนบวกหน่วยล่างได้เท่าไหร่ลดแต้มนะครับ อ่าเก้าเจ็ดแปด เป็นเท่าใดนี่เป็นยี่สิบสี่ป่ะแปดบวกเจ็ดเป็นห้าห้ากับเก้าเป็นสี่ สี่สามสองหนึ่งศูนย์ ออกหาเจ็ดเข้าที่สองแต้มนะครับ แปดสามเจ็ด เป็นแปดแต้มนะแปดเจ็ดหกห้าสี่เข้าที่สี่แต้มสินะ ก็ไล่ไปไล่ไปนะครับเพราะฉะนั้นแต้มก็คือ หนึ่งศูนย์เก้าแปดเจ็ด แต้มล่างนะ พี่น้องก็ลองไปหาส้นเบิ้ง หาส้นกับแต้มของพี่น้องหรือว่าอาจารย์ท่านอื่นเบิ้งนะครับแต้มล่างเนาะ แต้มล่าง ก็คือ หนึ่งศูนย์เก้าแปดเจ็ดนะเป็นแบบหาตัวแต้มล่างนะครับถ้าศูนย์กับเขาเลขวิ่งพอดีนะครับเจ็ดสาม เจ็ดสามเดี๋ยวเลขวิ่งเดี๋ยวผมจะมาเฮ็ดให้เบิ้งที่หลัง <coughs> เอาเลขวิ่งจับเลขวิ่งเอาสามสูตรมันน่ะล่ะ มาเบิ้งเด้อ ว่าตัวใดสิอยู่ตัวใดสิไปหรือว่ามันสิมาน้ำกันได้บ่ หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดนี่ผมก็ เคยเฮ็ดให้เบิ้งอยู่เด้เข้าที่แปดแต้มนะถ้าหนึ่งเจ็ดมานะครับ นะ แต่ว่าเจ็ดเขามีอยู่สูตรเดียว มันสิมาให้อยู่บ่ นะ หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดนี่มันจะเข้าที่แต้มนะครับแปดแต้มเจ็ดสามเข้าที่ศูนย์แต้ม เดี๋ยวผมว่าผมเฮ็ดอยู่นะ <coughs> แต่ว่าเดี๋ยวลงให้พี่น้องเบิ่งบ่เดี๋ยวหาก่อนเด้อ แป๊บหนึ่ง มันก็เป็นอีกสูตรหนึ่งดอกว่า หาบ่เห็น <coughs> นี่เป็นเลขสามตัว เออสูตรนี้มั้ง นะสูตรนี้สิมีหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งห้า อ่าศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าศูนย์ห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดเจ็ดเก้าเจ็ดห้านะแต่ว่ามันก็บ่เข้าแต้มเข้าแต้มก็คือหนึ่งเจ็ดเข้ากับเลขวิ่งนะครับ หนึ่งเก้าเข้ากับอ่าแต้มหนึ่ง เข้ากับศูนย์แต้มนะครับ นี่ ศูนย์แต้มก็คือหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดก็คือแปดแต้มนะ จะมีหนึ่งเจ็ดน้ำหนึ่งเก้านะถ้าเกิดได้ได้เลขเลขวิ่งหนึ่ง ถ้าเกิดว่าสองสูตรนี่หลุดนะครับ เดี๋ยวจังว่ากันนะค่อยๆค้ำเป้าไปเรื่อยๆมีเวลาหลายอยู่ดอก เดี๋ยวหาก่อน <coughs> นี่แหละบ่ได้เตรียมพร้อมคือหมู่เพิ่นดอกเฮ็ดหยังก็ได้ <laughs> อืม นะก็ พี่น้องเอาก็เอาสูตรแต้มนี่ไปลองเฮ็ดเบิ่งแล้วก็ เบิ่งว่ามันตามที่ผมเฮ็ดบ่ทั้งหมดมันก็สิบหกนะหลุดงวดหนึ่งงวดนี่ล่ะงวดว่าที่ลงให้เบิ่ง มันมันหลุดก็เลยบ่ลงที่นี่ว่างวดเมื่อกี้ผ่านมามันหันมันเข้ากลับมาเข้านะเบิ่งงวดนี้ แต่ว่าเด่นๆอยู่ผมว่าน่าจะเด่น แต้มแปดแต้มแปดก็จะเป็นหนึ่งเจ็ดทอนตัวมันจะเป็นอย่างยาก แล้วไอ้สูตรพวกนี้มันสิหลุดเบิดเลยบ่หนึ่ง สอง สาม สามสูตรนี่สิหลุดเบิดมันก็เป็นไปได้เบิดแหละครับอิหยังก็ได้ แต่สูตรพวกนี้ยังบ่หลุดนะ สูตรพวกนี้มันยังเข้าของมันตลอดนะห้าสิมาอยู่บ่หก ห้ากับหกนี่จะมาอีกไหม นะแต่ว่าห้านี่ก็ชนกันที่ สามสูตรคนเด้สี่ก็ชนกันที่สามสูตรหนึ่งสองสาม อ่าชนกันสามสูตรนะครับสี่ สี่กับห้าเนี่ย สามนี่มีสองสูตรนะแต่มันก็ติดเลขวิ่งนะครับ โอเคเดี๋ยว <coughs> จังว่าแหละ ให้พี่น้องไอ้ไปลองเฮ็ดแต้มเบิ้งนะครับแล้วก็จับเบิ้งได้เลขตัวใด ได้เลขวิ่งตัวใดก็มาว่ากันนะครับ มันอันนี้มือเปื้อนปากกา มันสีดำเนาะ เดี๋ยวจังว่ากันนะเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะเอาเลขวิ่งนะเอาเลขวิ่งสามสูตรนี่ มาประกบให้เบิ้งประมาณหกงวดนะแต่ละสูตรละสูตรนี่ประมาณหกงวดประกบกันเบิ้งว่างวดนี้ มันได้แบบนี้นะ ว่างวดอ่าที่ผ่านมานะสูตรใดมันเข้ามาแบบใดแบบใดมันชนแบบใดนะครับ วิ่งล่างสามสูตรนะ คลิปต่อไปนะครับ ประมาณหกงวดเลขวิ่งนี่ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับเลขวิ่งล่างสามสูตรจับประกบเด้อ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้สวัสดีครับ